งัวคอกนี่เป็นงัวอารมณ์ดี เหลือแต่สิร้องเพลงให้ฟัง กินอิ่มแล้วก็มานอนฝิงไฟ รอแดดออกซั่นตั่วบาดทีนี้ แดดออกแล้วก็ปล่อยไปทุ่ง ให้เพิ่นกินเฟียงก่อน เพราะว่าเฟียงยังใหม่อยู่ เฟียงยังหอมอยู่ พู้นละอีกสองสามเดือนพู้นค่อยสิราดกากน้ำตาลให้ ตอนนี้กินเฟียงซื่อๆไปก่อน กินเฟียงซื่อๆก็อ้วนคือเก่าล่ะ เบิ่งนางนี่สิออกลูกเดือนหน้านี่ พากันกินไปนำ ผิงไฟไปนำ ซามแดดออกอากาศมื้อนี้ก็บ่ปานใด ว่าไงก่อนคำ ก่อนก่อนคำจะเข้ากล้องติลูก โอ้ย ก่อนคำก็ถังกัน อ้วนอัวอ้วนอัวกันอยู่ หม้องใดโล่งๆก็บ่อยากเข้า เอาฟ้าวกินกินแล้วก็ไปนอนฝิงไฟบาดที่เนี่ย พารวย สาวพารวยเฮ็ดตุปุอยู่ <laughs> น่ากินอีหยังก็แซ่บ ย่างจนสิบ่ทันหมู่หรอ ใส่ล่ะสาวฝน สาวสาวแหล่ สาวแหล่บ่ทันได้ทับนำหมู่สามปีแล้วบ่ทันได้ขึ้นอยู่ ไปยืนกินดีๆไปพารวย สาวพารวยเพิ่นมักฝิงไฟ คอกนี่เป็นงัวกินเก่ง กินสุ กินเฟียงก็เก่ง กินหญ้าก็เก่ง กินข้าวโพดบดแห้งกินเก่ง <laughs> เพิ่นเจ้าของคอก ตักขี้งัวอยู่เพิ่น ออกมาพากันออกมาแต่เช้าๆนั่นบ่ทันได้แจ้ง ไฟก็บ่ทันได้ปิดอยู่ มันคัก มันสุคน เรามาดังไฟแล้วแล้วก็ไปหาตักขี้งัวเรา ตักเงินตักทอง <laughs> กินหลายขี้หลาย แต่ว่าก็กินโลดกินขี้ก็เป็นเงินเป็นทองดอก เพิ่นน่ะสาวพารวยเพิ่นกิน กินคำใหญ่หลายพารวย ยามมื้อเช้าก็ให้กินเฟียง ปล่อยออกจากคอกมา ให้กินเฟียง สวยๆแหน่ก็ปล่อยลงทุ่ง บ่ายสอง บ่ายสองประมาณบ่ายสองครึ่งเพิ่นก็พากันเข้าคอก รู้เวลาจั่งอิหยังเนี่ย สาวทองคำเพิ่นท้อง เพิ่นสิออกเดือนหน้าเนี่ย ท้องแรก บ่เคยไข้บ่เคยหนาวจักเที่ย คุณทองคำ เขาเป็นลำปีเป็นหยังนางก็บ่เป็นนำเขา ลูกสาวให้อาหารไก่ ค่ำค่ำบ่ายสองครึ่งก็เข้าคอก ยามมื้อแลงมาก็เอาข้าวโพดกับรำผสมกันให้เพิ่นกินอีก กินหมดมื้อหมดเว็น จักนอนยามใด <laughs> ยามมื้อแลงก็เอาเฟียงใส่ไว้นี่อีกเพิ่นอยากกินก็ให้เพิ่นออกมากิน กินเก่งคักกินเก่งสุโต สุขภาพดีสุโต สาวพารวย สาวแหล่